ครั้งหนึ่งของทุกปี บรรพบุรุษของเราจะกลับมายังโลกของเรา
ขอให้เดินทางโดย
เพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่ไม่มีมนุษย์ที่มีชีวิตคนไหนเคยไปยังโลกของพวกเขา จนกระทั่งตอนนี้
ดันเต้ รอเดี๋ยว แกต้องอยู่กับฉันเจ้าหนู ไม่ไม่ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
ดิสนีย์และพิกซาร์ ผู้สร้างไฟน์ดิ้งดอลลี่ อินไซด์เอ้าท์ ทอยสตอรี่
เกิดอะไรขึ้น
เชิญคุณออกเดินทาง
มิเกล
เตือนผมหน่อยว่าผมรู้จักคุณยังไง
พวกเขาคือครอบครัวของเธอ
เราต้องพาเธอกลับบ้าน
ยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยไหม
อันที่จริง มีครับ
พวกเขาคือครอบครัวของเธอ